สวัสดีครับ รีวิวของใจที่ชอบวันนี้ รีวิวของใหญ่ที่สุดเลยนะที่เคย รีวิวมาเลย คือเครื่องซักผ้า วันนี้ผมรีวิวเครื่องซักผ้าเลยนะ แต่เป็นเครื่องซักผ้าไซส์มินิ นี่เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลย เดี๋ยว เปิดกล่องกันเลยครับตื่นเต้นมาก นี่ก็ถือว่าแพ็คมาค่อนข้างดีนะครับ รัดสายมาอย่างดี นี่นะครับ เปิดกล่องออกมาชั้นแรกก็จะเป็นโฟมนะกันกระแทก ดีพอสมควรนะครับ นี่นะครับ เครื่องซักผ้า เดี๋ยวขอยกออกมาก่อนนะ ยกยากจังเลย นี่ผมก็ยกออกไปแล้วนะ จะให้ดูว่าเขาก็มีโฟมกันกระแทกทั้งล่างและบนเนาะ อยู่ลักษณะนี้ สำคัญอยู่ที่ตัวเครื่อง นี่ครับทุกคนตัวเครื่องดู ไม่กองแกงนะ ปัตติกอะไรก็ โอเคอยู่ นี่ นี่ อันนี้ก็น่าจะเป็นที่ปั่น ผ้าแห้งนะครับ แล้วก็จะมีแถม สายนะ นี่ก็เป็นสายน้ำเข้า นี่สายน้ำออกก็อยู่มุมนี้ นี่เป็นสายน้ำออก เฮ้ยไม่กองแกงเท่าไหร่นะครับ ไม่ใช่อย่างที่คิด นี่ด้านข้างก็เป็นพลาสติกธรรมดา แต่ก็ คือ กับราคานี่เห็นไหม เงาไหม พลาสติกก็ค่อนข้างบางอยู่ แต่ก็เพียงพอนะครับสำหรับ ใช้ซักผ้า ไปเดี๋ยวประกอบกันก่อน นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะเอา เครื่องซักผ้ามินิมาวางตรงนี้ เพราะผมอยู่ในห้องเช่านะครับ ห้องเช่าเล็กๆ ถ้าซื้อเครื่องซักผ้าใหญ่เนี่ย เข้าไม่ได้แน่นอนครับห้องน้ำแค่นี้พื้นที่น้อยมาก เลยต้องซื้อเครื่องซักผ้ามินิ เห็นรีวิวกันใน TikTok ในอะไรเยอะนะ ก็เลยซื้อมาลองดู นี่เดี๋ยวก่อนที่จะวางผมจะไม่วางกับพื้นนะครับจะใช้ ยาง รองก่อน แล้วก็วางเครื่องไป ไป let's go นี่ เป็นไงพอดีเป๊ะ ตามการคำนวณไว้ <laughs> นี่ครับเปิดฝาได้พอดีนี่ไม่ชนด้วย ไม่ชนขอบด้วยเป็นไงล่ะ สุดยอด แต่เครื่องซักผ้าก็ต้องซักผ้าได้นะเดี๋ยวจะลองซักผ้าดู ได้ประกอบนี่เลย ว่าจะต่อมาจากฝั่งนี้ น้ำเข้าน้ำเข้าน้ำออก นี่ ลืมให้ดูปลั๊ก ปลั๊กก็เป็นสามตาแบบนี้ครับ โอเคนะได้มาตรฐานอยู่ เป็นสามตานึกว่าเป็นสองตาธรรมดานี่มีสายดิน ตาสายดินมาด้วยสามตาแบบนี้ถือว่า ดี ให้มาดี พลาสติกก็ตามราคาครับ ลืมบอกราคาตอนนี้ผมซื้อมา 1,399 1,400 นั่นแหละ เครื่องซักผ้าก็ต้องซักผ้าได้เดี๋ยวประกอบน้ำแป๊บหนึ่ง แล้วลองซักผ้ากันดู นี่ครับทุกคนหลอดยางน้ำที่ให้มาคือแบบ กองแก๊งมากเลยอ่ะเหมือนหลอดดูดน้ำเลย <laughs> มันจะใช้ได้นานไหมเนี่ย ดู เป็นแบบ พอใช้ได้แต่ก็ กองแก๊งอ่ะถือว่ากองแก๊งเลยแหละ นี่ เหมือนจะ โอ้บุกด้วยอ่ะรั่วไหมเนี่ย ไม่รั่วนะเป็นแค่บุก หลอดน้ำให้มาแบบกองแก๊งมากเลย นี่นะครับ ต่อเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวมาลองเปิดน้ำกันดู มาแล้ว อ้าวน้ำหายไปไหนหมดอ่ะ ลงไปอยู่ใต้เครื่องเหรอ อ๋อนี่พอ เอาสายลงก็น้ำก็ออกเลยนะครับ ระบบอย่างนี้ นี่ก็ต่อระบบไฟเรียบร้อยเอาคร่าวๆไปก่อน เดี๋ยวมาลองเปิดดูนะครับ ไม่ติดว่ะ นี่ไฟก็เข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ นี่นะครับ เราต้อง ปุ่มนี้ แล้วก็หมุน นี่เขาก็จะซัก ประมาณนี้มีแสงสีฟ้าฆ่าเชื้อโรคด้วย โอเค ใช้ได้แจ๋ว เดี๋ยวลองซักจริงกันเลยดู โอเคนี่นะครับ ได้น้ำมาก็ระดับหนึ่งแล้ว เดี๋ยวผมจะลองซักดูก่อนนะ ซักไม่กี่ตัว ใช้น้ำแค่นี้ก็พอ นี่ก็ใส่ ผงซักฟอกลงไปก่อน ตัวนี้เป็นกึ่งอัตโนมัตินะครับ มันจะไม่เทน้ำเอง เราจะต้องมาเปิดเทน้ำ เปิดปิดน้ำเอาเอง แค่ตั้งเวลาได้ โอเค เสร็จแล้วเราก็ คนนะครับ โอ้แรงนะ คนให้ผงซักฟอกมันเข้า ก็เรียบร้อย เดี๋ยวคนอีกนิดนึง ให้มันขึ้นฟองอ่ะ เฮ้ย เครื่องแรงอยู่นะ ทำเป็นเล่นไป ใส่ผงซักฟอกเพิ่มหน่อย นี่นะครับ เสื้อผ้าวันนี้ก็ไม่เยอะ ลองก่อน ลองดูก่อน บ็อกเซอร์ เสื้อ 4 5 5 6 6 7 ชิ้นนะครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อน ดึกแล้ว ขี้เกียจ <laughs> ลองเทสเฉยๆ นี่แรงอยู่นะ ดู ใช้ได้เลย ผมก็ตั้งไว้ที่ 3 นาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผ้าสะอาดหรือเปล่า นี่นะครับ หลังจากผ่านไป คือเมื่อกี้ 3 นาทีแล้วมันก็ตัดแล้วผมก็หมุนเพิ่มไปอีกนะ เพิ่มไปอีก 3 ก็กลายเป็น 6 นาทีนี่ พอ จบเวลาปุ๊บเขาก็ตัดของเขาเองปั๊บ นี่แล้วก็ดู ได้อยู่นะ เสร็จจากนี้เราก็ต้องมาเทน้ำเอง ก็แค่ปลดนี้ลง ปลดสายตัวนี้ลง นี่ครับ ลงไปเลย ไฟ น้ำก็จะออกไหลออก ไฟผมทำคร่าวๆเอาก่อนนะ ดึกแล้วไม่มีเวลา ครับ safety นะ คือ safety เวลาเครื่องซักผ้าทั่วไปอ่ะเวลาเปิดปุ๊บเครื่องจะหยุดใช่ไหมอันนี้ไม่หยุดนะครับ นี่มันแค่ฝาปิดธรรมดา ติดไม่ให้น้ำกระเด็นเฉยๆนี่เป็นตัวฟิล์ม ไม่ได้เป็นรอยตำหนิอะไรนะครับเป็นฟิล์มเฉยๆ ขี้เกียจลอก แป๊บเดียวนะครับน้ำก็หมดแล้ว พอน้ำหมดก็ เปิดน้ำใหม่เข้าล้างฟองนะครับ ก็เก็บตัวนี้ขึ้นมาเหมือนเดิมถ้าไม่เก็บนี่มันรั่วออกหมดเลยนะ เพราะมันไม่ได้มีระบบเก็บน้ำนะมันแค่เทเฉยๆไม่ได้มีวาล์วปิดน้ำ ก็ปล่อยให้มันน้ำท่วมผ้าไปก่อน แล้วค่อยมาเปิด ซักล้างฟองออก นี่นะครับน้ำที่สองก็ได้แล้วปริมาณก็ นี่นะแล้วก็ปั่นต่ออีก แล้วก็ทำซ้ำแบบนี้อีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยว เรามาดูตอนปั่นกันเลยดีกว่า ทุกคนอยากเห็นตอนปั่นแน่นอนผมก็อยากรู้ครับว่ามันปั่นได้จริงๆหรือเปล่าปั่นนี่แหละยากกว่าซัก ซักเนี่ยคือผ่านแล้วโอเคซักแต่เยี่ยม เดี๋ยวดูปั่นนี่แหละ ว่าจะผ่านไหม มาครับทุกคนก็ถึงเวลาที่เรารอคอยกันแล้วนะครับ เรามาลองปั่นกันดู นี่ อันนี้ก็ต้องประกอบด้วยครับ นี่จะเห็นเขี้ยวนะครับ เป็นแง่งตรงนี้นะครับ มันจะมี ล็อกอยู่กับตัวเครื่องนะครับ ต้องใส่ไปให้ตรงล็อก ให้ความนูน อันนี้มันก็เข้าล็อกแล้ว ผมก็เอาออกมาเรียบร้อยแล้ว ลองดูว่าจะได้ กี่ชิ้นนะครับ น่าจะเกิน 2 ชิ้น 3 ชิ้นนะครับ อันนี้ แล้วก็ปิดฝา จริงๆยังยัดเข้าไปได้อีกชิ้นหนึ่งนะ แต่ว่าผมพอละแค่นี้ก่อน อันนี้เราไม่ต้องเอาขึ้นนะครับ ให้ปล่อยให้น้ำมันออก แล้วก็ หมุนมาสุดนี่ หมุนปุ่มมาขวาสุดนะครับ นี่เริ่มปั่นแล้วเฮ้ยปั่นได้จริงว่ะนี่น้ำออกนะ แล้วคือเครื่องสั่นไม่แรงด้วย ไม่ได้สั่นแรงอย่างที่คิดนะ มันอาจจะเป็นเพราะยางของผมด้วย ผมเอายางมาลอง แต่ก็ด้วยตัวเครื่องแล้วมันก็นิ่มอยู่ เอ้ย ได้ว่า ปั่นนี้ไม่ต้องใช้เวลาเยอะนะครับ แป๊บเดียวพอ เดี๋ยวเรามารอดูกันว่ามันจะแห้งหรือเปล่า โอเค ตอนนี้ก็ตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่อง เหมือนจะแห้งนะครับ โอ้โห มือเดียวทำยากว่ะ โอ้เดี๋ยวแป๊บนึง นี่นะครับ ก็ระดับความแห้งก็พอใช้นะครับ แห้งกว่าบิดมือเยอะ นี่ก็แห้ง นี่ถ้าเสื้อบางๆแบบนี้ แห้งดีเลย แต่อันนี้ของผมหนาหน่อย ก็จะ ถือว่าดีตากอีกแป๊บก็แห้งแล้ว แบบนี้ ตากลมสักคืนก็แห้งแล้วครับ แบบนี้ ถือว่าดีกว่าบิดมือเยอะ โอเค ถือว่าผ่านครับ สุดยอด ถือว่าเครื่องนี้ก็ ใช้ได้นะครับ ในราคาแค่1,000 กว่าบาท ใช้ได้จริงนะ ยังเหลืออีก2ชิ้น เดี๋ยวค่อยปั่นต่อ ก็สรุปเลยนะครับว่าเครื่อง ซักผ้ามินิ ใช้งานได้จริง สุดยอด เหมาะสำหรับใครบ้างก็เหมาะสำหรับ คนที่มีพื้นที่น้อยนะ แล้วก็ คนที่อยู่ไม่เกิน2คนนะ ถ้าเกินกว่านี้ก็คือผ้ามันจะเยอะเกิน เจ้าเครื่องนี้แล้ว หรือว่าคนที่แบบ แม่ลูกอ่อนอะไรแบบนี้ ก็ได้นะที่ต้องซักเสื้อเด็กบ่อยๆนะ ซักเสื้อซักผ้าอ้อม อันนี้ก็ถือว่าโอเคเลย แต่ความทนทานยังไม่รู้ เพราะเพิ่งซื้อมาวันแรกเหมือนกัน สำหรับการใช้งานก็ถือว่าผ่าน โอเค ก็คนที่มีพื้นที่น้อย คนที่อยู่คนเดียวหรืออยู่สองคนอยู่คอนโดอยู่หอพักห้องพัก นักศึกษาอะไรแบบนี้ ซื้อไว้ใช้ได้ ก็ ประหยัดกว่าซื้อเครื่องใหญ่เยอะ ใช้ได้จริงด้วย แล้วก็ซักก็ไม่ได้ ว่าไม่สะอาดนะ ก็สะอาดเลยแหละ มันปั่นแรงอยู่ ถือว่าซักได้สะอาด พอสมควร ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ โอเค ไปแล้วครับ เย้